คราวนี้ในตัวมนุษย์เราเนี่ยนอกจากร่างกายของเราทางกายภาพทางชีวภาพเนี่ยมันได้ถูกกำหนดมาแล้ว โดยพระเจ้าผู้ทรงสร้าง พวกยังบอกด้วยนะครับว่า ชีวิตของเรา นะครับถูกกำหนดมาตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของแม่ เราอาจจะสงสัยว่า เราถูกกำหนด ชะตากรรมมาตั้งแต่เมื่อไหร่ วิทยาศาสตร์ไม่สอนในเรื่องนี้ ในเรื่องของชีวิตนะครับอาณาจักรทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่ตัวสเปิร์มนะครับไปปฏิสนธิกับไข่ในครรภ์ของ มารดา นะครับแล้วก็คลอดออกมาจนกระทั่งตายไป อาณาจักรวิทยาศาสตร์ก็จบสิ้นแล้วนะครับวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่สามารถที่จะบอกได้ ว่า เรามาจากไหน เมื่อเราตายไปแล้วเนี่ยเราจะไปอยู่ที่ไหนชะตากรรมของเราจะเป็นอย่างไร นะครับ สิ่งที่อยู่ข้างบนจอเนี่ยนะครับเป็นคำพูดของท่านนบีมูฮัมมัดผู้อ่านหนังสือไม่ออกเขียนหนังสือไม่ได้ บอกเราไว้เมื่อประมาณ 1,400 ปีที่แล้วนะครับว่า วิธีการที่พวกท่านแต่ละคนถูกสร้างมาก็คือท่านได้ถูกรวมเข้าไว้ในรังไข่ของแม่ เป็นเวลา 40 วัน 40 วันนะครับอยู่ในรังไข่ของแม่ นะครับ ในตอนที่เป็นเชื้ออสุจิหลังจากนั้นในระยะเวลาเท่าๆกันคือ 40 วันนะครับก็เป็น ก้อนเลือด นะครับและหลังจากนั้นก็เป็นก้อนเนื้อในเวลาเท่าๆกัน ครับเป็นก้อนเลือดเป็นก้อนเนื้อ นะครับแต่ระยะก็40 วันรวมแล้วนะครับก็20 วัน หลังจากนั้นนะครับมาลาอิกะฮ์องค์หนึ่งจะถูกส่งมาเป่าวิญญาณเข้าไปในท่าน หมายความว่าตัวสเปิร์มเนี่ยแม้มันจะเคลื่อนไหวได้ มันเข้าคำนิยามของสิ่งมีชีวิตที่ต้องเคลื่อนไหวได้ แต่สเปิร์มไม่มีวิญญาณ ตัวสเปิร์มแม้จะเคลื่อนไหวได้แต่ไม่มีวิญญาณ เพราะตัวสเปิร์มเนี่ยนะครับมันมีนับจำนวนหลายร้อยล้านตัวแต่จะมีตัวหนึ่ง เท่านั้นเอง นะครับที่จะได้รับวิญญาณจากพระเจ้า อันนี้เป็นสิ่งที่มีกล่าวเอาไว้โดยคำพูดของนบีผู้ที่ได้รับความรู้โดยตรงจากพระเจ้าและท่านก็มาถ่ายทอดสื่อสารให้เราได้รู้เกี่ยวกับเรื่องชีวิตนะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับมาลาอิกะฮ์องค์หนึ่งเนี่ยจะถูกส่งมาเป่าวิญญาณเข้าไปในท่าน และมีหน้าที่ทำตามคำบัญชา4ประการ นั่นคือกำหนดปัจจัยยังชีพของท่าน นะครับปัจจัยยังชีพ คือรายได้ต่างๆนะครับที่เราได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องทุกวันเนี้ย พระเจ้าได้กำหนดเอาไว้แล้ว และปัจจัยของคุณเนี่ยนะครับยังจะไม่หมด จนกระทั่งคุณหมดลมหายใจ ปัจจัยคุณก็จบลงเพราะว่าลมหายใจสุดท้ายของคุณ นะครับปัจจัยถูกกำหนดเอาไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับจะเศรษฐีจะยาจกยังไงก็แล้วแต่คุณอยู่ในครรภ์คุณได้รับอาหารทิพย์จากพระเจ้า คลอดออกมาในขณะที่ยังกินส้มตำน้ำตกซกเล็กไม่ได้คุณได้รับอาหารทิพย์จากพระเจ้าผ่านทางอกของแม่คุณในรูปของน้ำนม นั่นคือปัจจัยอย่างชีพที่พระเจ้าได้ให้กับคุณ คุณจะรวยหรือคุณจะจนนะครับคุณได้อากาศเหมือนกัน แต่ว่า ปัจจัยอย่างชีพ นะครับเมื่อคุณโตขึ้นมาแล้วเนี่ย พระเจ้าให้ไม่เท่ากัน นะครับแต่ไม่ใช่ว่าเมื่อคุณเกิดมาจนแล้ว คุณจะยอมจนอยู่ นะครับคิดว่าพระเจ้าเกิดมาจนให้จนแล้วต้องจนต่อไปอิสลามไม่สอน เพราะว่าพระเจ้าสั่งว่าคุณจะต้องไปหาเงินมาบริจาคไปหาเงินมาจ่ายซะกาต อันนี้เป็นหน้าที่ทางศาสนาที่พระเจ้าสั่งนั่นหมายความว่า พระเจ้าให้คุณทำงานเพื่อได้คุณจะหาเงินมาแล้วทำตามคำสั่งของพระเจ้าโดยการเอาไปบริจาคแล้วก็สิ้นปีเอาไปจ่ายซะกาต เพราะว่าเงินทองที่คุณได้มาเนี่ย จริงแล้วยังไม่ใช่ของคุณ ของที่เป็นของของคุณจริงๆนะครับศาสนาสอนอย่างนี้ คือของที่คุณกินเข้าไปแล้ว อันนี้คือของของคุณแน่ๆเลย นะครับ เสื้อผ้าที่คุณสวมใส่ นะครับอันนี้เป็นของคุณ ถ้าหากว่าคุณซื้อมานะครับไปเอฟมาจาก แอปต่างๆอะไรเงี้ย ซื้อมากองเอาไว้ 3-4 ตัว ทั้งที่ว่ามันไม่ได้จำเป็นอะนะครับแต่เป็นความต้องการเนี่ย สิ่งจำเป็นก็คือเสื้อผ้า มีใส่แล้ว นะครับแต่ที่ต้องการเนี่ยเพราะว่า อยากจะ มีสีสันเพิ่มเติมอยากจะตามเพื่อนไอ้นี่คือความต้องการคุณซื้อมาแล้วคุณยังไม่ได้ใส่ยังไม่ได้เป็นของคุณถ้าคุณตายไปเสื้อผ้ามันก็ตกเป็นของคนอื่นเขา อาหารที่คุณกินเข้าไปของคุณแน่ นะครับเสื้อผ้าที่คุณใส่ของคุณแน่ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นของของคุณแน่เลย คือสิ่งที่คุณบริจาค อันนี้ของคุณแน่ๆนะครับมันไปอยู่ข้างบนแล้ว คนที่มี วิธีการใช้ชีวิตที่ฉลาด เขาเซฟเงิน นะครับเอาไว้ส่วนหนึ่งสำหรับโลกนี้ แล้วก็เก็บเงินส่วนหนึ่งเอาไว้ชีวิตโลกหน้า ด้วยการให้แก่คนอื่นบริจาคให้แก่คนอื่น อันนั้นปัจจัยของมนุษย์นี่นะครับไม่เท่าเทียมกันนะครับถัดไปก็คือ ช่วงอายุของท่าน ช่วงอายุของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับทุกคนเกิดมานะครับ เกิดมาบนโลกนี้เนี่ยมีเวลาชั่วคราวแต่ความชั่วคราวของแต่ละคนเนี่ยสั้นยาวไม่เท่ากันไม่มีใครรู้หรอกครับว่า คุณจะจากโลกนี้ไปเมื่อไหร่ อย่าคิดว่าเราเป็นหนุ่มและความตายจะไม่มาเยือนอย่าคิดว่าเราสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์แล้วความตายจะมาเยือน ความตายนะครับมันไม่เลือกอายุมันไม่เลือกวัยหนุ่มสาว นะครับเพราะว่า ชีวิตครับที่มีวิญญาณ ทำให้ตัวเราเคลื่อนไหวได้เนี่ยมันเป็นของพระเจ้า พระเจ้าจะเอาเรากลับเมื่อไหร่ก็ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็สอนให้เราใช้ชีวิตว่าอย่าประมาท วันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องกลับไปหาพระผู้เป็นเจ้านะครับช่วงอายุเราไม่เท่ากัน การงานของท่าน มนุษย์เราแต่ละคนนะครับมี skill ที่ต่างกัน เพราะว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์มาให้มีความสามารถที่ต่างกัน เพื่อที่ว่ามนุษย์เนี่ยจะเปรียบเสมือนกับฟันเฟืองที่มีทั้งตัวเล็กมีทั้งตัวใหญ่และไม่ว่าฟันเฟืองจะเป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่ มันจะมีส่วนเกินส่วนเว้าได้ส่วนเกินส่วนเว้านะครับมันลงด้วยกันแล้วก็ขับเคลื่อนด้วยกัน คุณเปิดกระโปรงเครื่องยนต์ดูนะครับในเครื่องยนต์ที่ รถยนต์เนี่ยที่ท่านคุณขับมาเนี่ยใน เครื่องยนต์เนี่ย มันมีอะไรที่เหมือนกันบ้างล่ะมันมีอะไรที่มันเท่ากันบ้างล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นองค์ประกอบซึ่งกันและกันแม้แต่หัวเทียนที่มีค่าไม่กี่บาทเนี่ยนะครับมันก็มีความสำคัญ ถ้าไม่มีหัวเทียนนะครับรถมันก็สตาร์ทไม่ได้ นะครับทุกส่วนในเครื่องยนต์ไม่ว่าจะเล็กใหญ่จะแตกต่างกันยังไงนะครับมันเป็นองค์ประกอบที่ทำให้เครื่องยนต์ทำงานสามารถที่จะขับเคลื่อนได้เช่นเดียวกันนะครับมนุษย์เนี่ยพระเจ้าให้ skill มาต่างกันความรู้ความสามารถที่แตกต่างกันนะครับซึ่งเราพอที่จะรู้ได้จากประสบการณ์เช่น คนที่เก่งคำนวณเนี่ย มักจะไม่เก่งศิลปะ คนที่ชอบศิลปะเนี่ยมักจะไม่เก่งคำนวณนี่เราดูง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราเรียนรู้ตรงนี้ปั๊บเนี่ยเราก็ต้องหาตัวตนของเราเองว่าเฮ้ยเราชอบอะไรแล้วพัฒนาความชอบของเรา นะครับให้เป็นไปในทางที่จะทำให้เรามีอนาคตก้าวหน้า นะครับเรารู้ว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยนะครับ แตกต่างกันนะครับเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยกำหนดมาเพื่อให้สังคมมนุษย์เนี่ยนะครับได้พึ่งพาอาศัยและร่วมกันขับเคลื่อนสังคมนะครับประการสุดท้ายเนี่ยคือว่าท่านจะทุกข์หรือสุข ทุกข์กับสุขเนี่ยนะครับก็คลุกเคล้ากันไป ดังนั้นทุกศาสนาเนี่ยครับก็จะสอนเหมือนกันหมดนะครับว่า เมื่อมีความสุขแล้วควรจะใช้ชีวิตอย่างไรไม่ให้ความทุกข์เนี่ยตามมา และเมื่อมีความทุกข์ขึ้นมาแล้วเนี่ยจะบริหารชีวิตอย่างไรให้มีความสุขตามอัตภาพแม้จะอยู่บนกองทุกข์ นะครับถ้าหากว่าเราเรียนตรงนี้ นะครับเรารู้เนี่ยเราก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา นะครับทุกข์บ้าง สุขบ้าง ป่วยบ้างดีบ้าง นะครับเป็นเรื่องปกติธรรมดา ถ้าคนรู้เรื่องนี้ปั๊บเนี่ยนะครับพอเจ็บไข้ได้ป่วยได้รับเคราะห์กรรมอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่เขายอมรับตั้งแต่ต้นเลย ว่านี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าได้กำหนด เพราะตัวเขาเองไม่ได้เป็นเจ้าของตัวเองเขาถูกสร้างมาเมื่อมันเกิดขึ้นอะไรปั๊บ นึกถึงพระผู้เป็นเจ้า ท่านมาทันทีเลยปั๊บเนี่ย เราก็สงบ เหมือนกับลงเล่นฟุตบอลเนี่ย นะครับคุณเข้าไปในสนามแล้ว คุณต้องรู้กติกาแล้วว่าสนามเนี่ยมันมีเส้นกว้างยาวขนาดไหนก็แล้วแต่ นะครับเมื่อเข้าไปในสนามเนี่ยคุณไม่สามารถจะกำหนดเลยนะครับว่าตัวเองจะต้องเป็นฝ่ายชนะ ทีมที่เคยเป็นแชมเปี้ยนมาหลายสมัยนะครับอย่างที่แมนยูอย่างเงี้ย นะครับโอ้โห สมัยที่เบคแฮมอยู่เนี่ย สมัยเฟอร์กูสันอยู่อย่างเงี้ยโอ้โหชนะมาโดยตลอดนะครับแต่พอเวลาผ่านไป นะครับ ไอการได้แชมป์มาเนี่ยนะครับ มัน ง่ายกว่าการรักษาแชมป์ นะครับพอแพ้ลิเวอร์พูล 7-0 นั่นแหละโอ้โห นะครับแฟนแมนยูไม่ยอมเข้าเซเว่นเลยใช่ไหมแค้นขนาดนั้นนะ คือถ้าหากว่าเราเล่นฟุตบอลแล้วเนี่ย ผลออกมาเนี่ยแพ้เนี่ยเราไม่ยอมแพ้ คือไม่ยอมรับกฎกับความแพ้ความชนะเนี่ย ครับบอลแพ้คนไม่แพ้ สนามมันก็อลเวง สิ่งที่คุณทำได้ก็คือว่าก่อนที่คุณจะลงสนามนะครับคุณก็ทำหน้าที่ในการฝึกซ้อมของคุณให้ดีรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์นะครับเชื่อฟังโค้ชเล่นตามแผน ทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแต่บางทีผลไม่ได้ออกมาอย่างที่เราคาดหวัง และหากว่าเราหงุดหงิดเราไม่ยอมรับผลของการแข่งขันถามว่ามันจะมีความสุขไหม เช่นเดียวกันนะครับบนโลกใบนี้ เราก็ดำเนินชีวิตของเราไปนะครับบางครั้งเราแพ้บางครั้งเราชนะบ้างนะครับเราก็ต้องยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราและก็ยอมรับว่านี่เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้กำหนดเพราะฉะนั้นคน muslim นะครับ ไม่ว่าจะแพ้ชนะไม่ว่าจะรับเคราะห์กรรมหรือประสบความสำเร็จคน muslim นะครับก็ถูกสอนว่าต้องกล่าวอัลฮัมดุลิลละห์ เป็นการขอบคุณอัลลอฮ์ ถ้าคุณปวดหัวเนี่ยนะครับปวดแล้วปวดอีกปวดแล้วปวดอีกแล้วคุณเอะอะโวยวายถามว่า ปวดหัวหายไหม คุณไม่หายปวดหัวหรอก นะครับโอเค คุณอย่างน้อยคุณก็ต้องคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ พระเจ้าเนี่ยนะครับ ให้มันเกิดขึ้นคุณอยากปวดหัวไหมคุณก็ไม่อยากปวดหัว แต่เมื่อมันปวดหัวขึ้นมาคุณไปเอะอะโวยวายคุณก็ปวดหัวมากขึ้น อย่างน้อยคุณต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งว่า หัวยังอยู่เว้ย ถ้าไม่มีหัวมันก็ไม่ปวดหัว จริงไหมฮะคุณมีหัวให้ปวดโอเคคุณก็ไปหาหมอรักษาโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันสามารถที่จะรักษาได้นะครับแต่ว่าเมื่อคุณปวดหัวหรือคุณเป็นไข้ อิสลามเนี่ยจะบอกว่า โรคภัยไข้เจ็บเนี่ย พระองค์เป็นผู้ที่กำหนดให้แต่พระองค์กำหนดให้ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยครับก็ให้รู้ว่ามนุษย์อย่าโอหังนะ มนุษย์อย่าโอหัง นะครับไม่สามารถป้องกันความเจ็บไข้ได้ป่วยได้พระเจ้าเป็นผู้ที่ให้เจ็บไข้ได้ป่วย ฉะนั้นอย่าได้โอหัง และในขณะเดียวกันนะครับศาสนาก็จะสอนว่า ความเจ็บไข้ได้ป่วยบางครั้งเนี่ย มันเป็นความเมตตาของพระเจ้า เป็นความเมตตาอย่างไรอะเจ็บไข้ได้ป่วยอะ คนที่เจ็บไข้ได้ป่วย และคนนั้นเป็นผู้ที่มีความศรัทธาในพระเจ้า ความเจ็บไข้ได้ป่วยของผู้ศรัทธานะครับเป็นการลบล้างบาปเล็กๆน้อยๆที่สะสมมาในอดีต เหมือนกับใบไม้นะครับที่มันร่วงมาจากลำต้นเมื่อมันแห้ง พอเรียกว่าโอ้นี่เป็นความเมตตาของพระเจ้าเราเคยทำบาปมา พระเจ้าให้อภัย อย่างน้อยใจเราก็ดีขึ้นแล้วมองโลกในแง่ดีนึกถึงความเมตตาของพระเจ้า นะครับก่อนที่เราจะป่วยเนี่ยโอเคเรามีความสุขมาตั้งนาน เรานึกถึงตอนนั้นบ้าง นะครับและขณะเดียวกันเมื่อเราป่วย พระองค์ให้โอกาสแก่เราในการที่ปฏิบัติคุณธรรมอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นผลดีกับคุณเอง นะครับถ้าไม่ได้เวลานี้คุณก็จะไม่มีเวลาปฏิบัติธรรมอันนี้นั่นคือความอดทน นะครับพระเจ้า ลดบาปให้คุณแล้วด้วยการให้คุณป่วยแต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณอดทนต่อความเจ็บไข้ได้ป่วยยอมรับว่านี่ เป็นพระประสงค์ของพระองค์แล้วคุณอดทนความอดทนคือการก้มกราบศิโรราบของวิญญาณต่อพระประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้า นะครับพระองค์จะให้เกิดอย่างไรเรายอมเหมือนกับบ่าวผู้จงรักภักดีแม้นายจะเหยียบหัวยังไงก็แล้วแต่เราก็ยอมเช่นเดียวกันเมื่อเวลาเราป่วย เรายอมรับว่านี่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้า การยอมรับพระประสงค์ของเจ้าไม่เอะอะโวยวาย นะครับด้วยการอดทนมันคือการก้มกราบทางด้านวิญญาณ เวลาคุณละหมาดเนี่ยนะครับคุณก้มกราบแค่เพียง5วินาที10วินาทีนิดเดียวเท่านั้นเอง แต่ว่าเมื่อคุณออกจากมัสยิดแล้ว คุณต้องก้มกราบทางด้านวิญญาณด้วยการก้มกราบทางด้านวิญญาณมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณประสบเคราะห์กรรมคือคุณยอมต่อพระประสงค์ของพระเจ้าและเมื่อคุณก้มกราบทางด้านวิญญาณด้วยความอดทนความอดทนคืออะไรความอดทนคือการยอมรับเคราะห์กรรมโดยไม่ปริปากบ่น นะครับแล้วต้องเป็นความอดทนที่สวยงามด้วย ความอดทนที่สวยงามหมายถึงอะไรหมายถึงการยอมรับเคราะห์กรรมโดยไม่ปริปากบ่นและหวังว่าวันหนึ่ง พระองค์ จะคลี่คลายสถานการณ์ เคราะห์กรรมของเราให้เป็นไปในทางที่ดี มีความหวัง ว่าพระองค์เนี่ย ไม่ได้เป็นผู้ที่ใจร้ายจะให้เรามีความทุกข์ตลอดไป นะครับพระองค์ให้ป่วยพระองค์ก็ให้หายได้ นะครับเพราะฉะนั้นพอรู้ศิลปะตรงนี้ปั๊บเนี่ยนะครับการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยมันก็ ไม่ทุกข์ไม่บ่น บ่น ความป่วยก็ไม่หายแถมทำคนข้างๆรำคาญด้วยอาจจะป่วยตามไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้น พอเรายอมรับเคราะห์กรรม นะครับเราก็ ผ่อนคลาย นะครับและอิสลามจะสอนอีกว่าเมื่อประสบเคราะห์กรรมปุ๊บจะเริ่มอดทนเมื่อไหร่ เริ่มตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณประสบเคราะห์กรรม กล่าวอัลฮัมดุลิลละห์ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย นะครับผมสอนคนที่มาเข้ารับอิสลามกับผมนะครับว่า ไม่ว่าจะเกิดขึ้นอะไรในชีวิตไม่ว่าจะดีหรือร้ายจำไว้เลยศิลปะในการใช้ชีวิตที่ทำให้มีความสุขในโลกนี้และก็ได้รับความรอดพ้นในโลกหน้าก็คือ เมื่อได้รับสิ่งที่ดีในชีวิต กล่าวอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณ แบ่งปันแล้วก็ละหมาด ถ้าเจอเรื่องเคราะห์กรรมเรื่องร้ายๆนะครับอดทนละหมาดขอความช่วยเหลือต่ออัลเลาะห์ นี่คือศิลปะง่ายๆในการใช้ชีวิตที่ทำให้เรามีความสุขมีความเจริญในโลกนี้แล้วก็ได้รับความรอดพ้นในโลกหน้านะครับ